สวัสดีค่ะ สร้างอาชีพออนไลน์จากไม้มงคล วันนี้ในกลุ่มว่านนะคะเป็นไม้มงคลในกลุ่มบ้าน สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ก็เคล็ดลับการสร้างรายได้จากไม้มงคลว่านมงคล ไม้มงคลมีหลายกลุ่มด้วยกันนะคะ การที่จะสร้างอาชีพออนไลน์นะคะ จากไม้มงคลวันนี้เป็นต้นว่านสิบแสนนะคะสิบแสนตัวนี้ก็มาดูเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับในการที่จะสร้างรายได้จากต้นนี้นะคะ ท่านที่รอว่านสิบแสนอยู่นะคะ วันนี้ก็ พี่นิดพามาขุดในสวนนะคะ เป็นสิบแสนฉัตรทองนะคะสิบแสนฉัตรทองสิบแสน กวัก แม่ทองใบนะคะ ส่วนสิบแสนสิทธิโชค นะคะยังยังไม่ยังไม่มานะคะ เอาสิบแสนตัวนี้เป็นสิบแสนฉัตรทองนะคะ ท่านที่ต้องการนะคะ ก็วันนี้มาขุด นะคะ มาขุดให้ท่านที่สั่งเอาไว้นะคะ ก็จะมีสองสามลายนะคะ น่าจะได้พอดี หัวเล็กก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะคะ หัวใหญ่มีหัวเล็กหัวใหญ่หัวกลางก็แล้วแต่นะคะไม่ทราบว่าภาพชัดเสียงชัดไหมคะ วันนี้อยู่ในสวนนะคะ อยู่ในสวนว่านมหาลาภ เมื่อเช้าก็ไปคุยกับทาง YouTube นะคะ ในเรื่องของไม้มงคล ตอนนี้อยู่หน้า Facebook เนาะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สิบแสนวันนี้เป็น ไม้ประเภทว่าน นะคะว่านมีความเป็นมงคลมากมายหลายชนิดด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมหาโชคนะคะว่านมหาโชค ว่านทิพยเนตร ว่านนกคุ้ม ว่านนางคุ้มนะคะ ผู้ที่ชื่นชอบก็สะสมเอาไว้นะคะเพราะว่าในว่านแต่ละชนิดเขาก็จะมีพลังงานมี สรรพคุณมีฤทธิคุณที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ในเรื่องของว่าน ก็มาดูนะคะวันนี้ สำหรับท่านที่มาชมย้อนหลังนะคะ ก็ เรื่องของว่านก็ติดตามชมย้อนหลังได้ ท่านที่อยู่ตรงนี้ก็มาขุดกันนะคะ ว่าลักษณะของว่านสิบแสนเป็นอย่างไรนะคะ ความเชื่อของว่านสิบแสนนะคะ ก็คล้ายๆกับว่านมหาโชค นะคะ มหาโชคมหาลาภนะคะผู้ที่ทำกิจการนะคะ การค้าการขายร้านค้าต่างๆนะคะ ก็นิยมนำไปตั้งหน้าร้านนะคะ หน้าร้านหน้าบ้าน เพราะว่าชื่อของเขาดีนะคะสิบแสนสิบแสนก็เป็นหนึ่งล้านนะคะมีต้นสิบแสนเอาไว้ที่หน้าบ้านหน้าร้านนะคะ ก็เสริมมงคลเสริมสิริมงคลนะคะ ตื่นมาก็ได้ละหนึ่งล้านนะคะ ก็คือต้นสิบแสนนะคะ ก็เป็นว่านมงคลที่นิยมแต่ว่า เป็นว่านที่หายากพอสมควรใช่ว่าเราเดินเข้าไปจะ มีต้นสิบแสนขายอยู่นะคะ ก็จะเป็นว่านที่หายากเลยเนาะกันเลยนะคะ ไปไปขุดกันเลยว่าว่านสิบแสนมีลักษณะเช่นไรนะคะ ก็อยู่ในสวนวันนี้ อ่ะเดี๋ยวพี่นิดพาไปขุดเนาะเดี๋ยวมาคุยกันต่อ นี่คือลักษณะดอกของเขาใกล้จะโรยละ อ่าฉัตรทองนะคะดูใบลักษณะใบนะคะใบใหญ่นะคะตัวนี้ อ่าใบเขาจะใหญ่ ใบใหญ่ใบยาวนะคะเป็นอ่าสิบแสนกวักทองใบนะคะเป็นสิบแสนอ่ากวักทองใบตัวนี้ อ่าก็จะบ้างแล้วล่ะเพราะว่าดินแข็งนะคะ อันนี้คือลักษณะหัวแบบหัวหอม เหมือนกันนะคะเหมือนกับมหาโชคแต่มหาโชคเขาต้นเล็กตัวนี้เขาจะต้นใหญ่หัวใหญ่นะคะ อ่านี่อันนี้หัว หัวของเขา คล้ายกับพวกพลับพลึงนั่นแหละนะคะ อ่าตัวนี้นะคะก็คือ หัวคล้ายหัวหอมใบใหญ่ยาวนะคะ มันมีความการ สร้างรายได้นะคะออนไลน์จากว่านนะคะก็มาปลูกทิ้งเอาไว้เวลามีลูกค้าสั่งแล้วก็ มาขุดให้นะคะ อ่าหัวใหญ่แบบนี้นะคะก็จะอยู่ที่ราคาสามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ อ่าก็แล้วแต่ไซส์ ไซส์ขนาดนะคะก็เอา ให้ดูเนาะเนี่ยตัวนี้นะคะ อ่า ค่ะ ก็จะต้องคัดให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งถ้ามันถ้ามันไม่สวยแล้วก็เก็บ นะคะเก็บเอาไว้เป็นการขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ อ่าก็ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวจะโพสต์ลงอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าราคาของว่านตัวนี้ นะคะ ร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบนะคะก็มาดูมา ลักษณะว่านกันนะคะวันนี้เป็นสิบแสน ทองใบนะคะกวักกวักแม่ทองใบ เป็นเคล็ดลับการสร้างรายได้ จากว่านมงคลนะคะขออันนี้คือดอกของเขานะ นะคะ ดอกของเขาสิบแสน กวักทองใบนะคะกวักแม่ทองใบอันนี้นี่นี่คือดอกของเขา นะคะ อ่าก็สำหรับท่านที่ อ่าชอบว่านชอบไม้มงคล นะคะ อยากสร้างอาชีพเสริม นะคะอยากสร้างอาชีพออนไลน์จากการขายไม้มงคลก็สามารถทำได้ทำได้แบบพินิจนี่แหละนะคะเรามีต้นไม้เราก็ปลูกเอาไว้จะใส่กระถางหรือมีพื้นที่ก็ลงดินเอาไว้นะคะ แล้วเอามาโพสต์ขายเวลามีคุณลูกค้าสั่งก็มาขุด นะคะขุดขยายพันธุ์นะคะเป็นวัฏจักร ขายเสร็จก็ขยายไว้ขยายไว้เวลาคุณลูกค้าสั่งแล้วก็มาขุดให้ไม้มงคลทุกอย่างสามารถ ขายออนไลน์ได้นะคะท่าน ที่ชมอยู่ได้ขายกันบ้างหรือยังคะออนไลน์นะคะขายทางไหนกันบ้าง ช่องทางไหนกันบ้างนะคะตัวนี้ก็เป็นเคล็ดลับ ที่จะสร้างรายได้นะคะสร้างอาชีพออนไลน์จากไม้มงคลว่านเป็นไม้หนึ่งกลุ่มที่พี่นิดจะสอนในคอร์สนะคะพี่นิดมีคอร์สออนไลน์นะคะสร้าง รายได้จากไม้มงคลนะคะใครสนใจตัวนี้ก็ทักถามมาได้นะคะในนั้นมีไม้มีไม้ในกลุ่มต้นไม้ฟอกอากาศ ต้นอโกนิมาฟิโลเดนดอนว่านแบบนี้แหละนะคะก็คือกลุ่มว่านนะคะซึ่งคุ้มมากๆนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสุดคุ้มแนะวิธีนะคะจะสร้างรายได้จากต้นไม้ในแต่ละต้นนะคะให้มีรายได้เข้ามาแบบ passive income ได้อย่างไรนะคะพี่นิดก็จะแนะนำตามรอยนะคะของพี่นิดสร้างความสุขแบบเรียบง่ายมีเพียงโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะคะก็สามารถทำได้ไม้ที่นำมาสอนในคอร์สจะมีสิบ ชนิดด้วยกันที่เป็นไม้ขายดีตลอดระยะเวลานะคะก็จะสอนในนั้นโดยละเอียดการปลูกขายขยายพันธุ์ใครที่ไม่สะดวกไปไล่ดูใน YouTube สามารถมาเรียนกับพี่นิดได้นะคะเป็นคอร์สที่ ถูกมากๆนะคะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครบในนั้นนะคะใครยังเปิดเพจไม่เป็นใครยังไม่มีหน้าร้านในเพจก็จะสอนในเบื้องต้นให้ไปโพสต์ขายนะคะไปทำวิดีโอนะคะไปทำคอนเทนต์ออกมาก็จะสอนในเบื้องต้นให้นะคะมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นขายไม่รู้จะขายอะไรดีนะคะสามารถขายไม้มงคลได้นะคะมองหา ไม้ที่บ้าน นะคะว่ามีต้นอะไรบ้างนะคะที่พอมีความสวยงามมีใจชอบมีความรักในการปลูกนะคะมีใจรักตรงนี้เริ่มต้นได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านเป็นมือใหม่นะคะเป็นผู้ที่กำลังจะเกษียณอายุราชการหรือผู้ที่เกษียณแล้วนะคะ ในตลาดมีเยอะนะคะผู้ที่เกษียณราชการแล้วมาขายไม้มงคลตลาดที่พี่นิดอยู่นะคะก็จะมีประสบการณ์ของหลายๆท่านมาให้ได้เรียนรู้ในคอร์สด้วยคอร์สนี้ก็ดีมากๆอีกคอร์สหนึ่งนะคะก็กลั่นกรองมาจาก ประสบการณ์ของพี่นิดนี่แหละนะคะ สิบเจ็ดปีอยู่กับไม้มงคลมาก็มีความสุขมีความรักมีความชอบนะคะแล้วก็เสริมสร้าง อาชีพให้เราได้อยู่ตรงไหนนะคะเราก็สามารถทำได้เนี่ยพี่นิดอยู่ในสวนนะคะในสวนก็สามารถสร้างรายได้ได้นะคะจะอยู่ในทุ่งนาจะอยู่ในป่านะคะมีต้นไม้ก็เอามาโพสต์ขายได้นะคะอันนี้เป็นแนวทางช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่ หลายๆท่านน่าจะทำได้นะคะออนไลน์ไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องมีพื้นฐานมีเพียงโทรศัพท์ก็สามารถทำได้แล้วนะคะ จะอยู่ที่ไหนก็สามารถเข้าไปเรียนได้นะคะมีเพียงโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนะคะมีสัญญาณเน็ต ก็สามารถทำได้ในเรื่องของออนไลน์ตอนนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องมีทำเลนะคะไม่ต้องไปเสียค่าเช่า นะคะพี่นิดเคยเสียค่าเช่านะคะอยู่อยู่เช่าร้านรู้ว่าเป็นอย่างไรนะคะ ใครมีหน้าบ้านที่ขายหน้าบ้านอยู่อยากจะมาเสริม มาเติมในออนไลน์นะคะพี่นิดสนับสนุนเต็มที่นะคะใครที่ทำได้แล้วใครที่ทำดีอยู่แล้วใครที่โพสต์ขายได้แล้วนะคะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆแต่ใครที่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรนะคะอยากเข้ามาเรียนรู้กับพี่นิดยินดีต้อนรับนะคะพี่นิดยินดีต้อนรับก็สอนวิธีการขบวนการขั้นตอนในการที่จะมาสร้างอาชีพออนไลน์จากไม้มงคลนะคะในนั้นก็จะสอนทำไมต้องเป็นไม้มงคลที่จะเอามาขายนะคะวิธีการปลูกการขายการดูแล นะคะขั้นตอนต่างๆมาเรียนรู้ในคอร์สนะคะก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเดือนนี้เดือนนี้นะคะถ้าหลังจากเดือนนี้ ก็ราคาเต็มนะคะถ้าครบจบ หลักสูตรก็จะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย คือครบเลยนะคะตอนนี้ก็คือเริ่มคอร์สเริ่มนะคะเริ่มเรียนกันวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะถ้าเลยจากนั้นไปก็ราคาเต็มนะคะสำหรับคอร์สนี้ก็ดีมากๆนะคะใครที่มีใจรัก ชอบในเรื่องของการปลูกนะคะที่เห็นเห็นพินิจ นะคะออกมาทาง YouTube ออกมาทาง Facebook มาให้ความรู้มาสร้างคุณค่าจากคุณค่าเสร็จ ก็เสริมเป็นรายได้นะคะในต้นไม้หนึ่งต้นสามารถสร้างรายได้ให้เรานะคะก่อนที่เราจะขายออกไปเนี่ยเราสามารถทำให้เป็นรายได้ที่เข้ามา ไม่ว่าจะนั่งจะเดินจะยืนจะนอนนะคะมีรายได้เข้ามาหลายๆทิศทางก็อยากให้ทำกันนะคะตอนนี้ออนไลน์ต้องออนไลน์กันแล้วนะคะถ้าหน้าร้านต้องรอให้คนเดินเข้ามาซื้อซึ่งซึ่งตอนนี้ สถานการณ์นะคะก็เป็นกันทั่วโลกนะคะถ้า ขายที่หน้าร้านอย่างเดียวเพราะฉะนั้น เสริมนะคะอาชีพออนไลน์ใครทำได้ทำเลยนะคะทำเดี๋ยวนี้เลยแต่ถ้าใครยังทำไม่เป็นต้องการความรู้เพิ่มเติมก็มาเรียนรู้กับพี่นิตยาได้นะคะก็สำหรับคอร์สนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทักถามมานะคะ inbox มาทักถามมาโทรถามนะคะรายละเอียดเดี๋ยวพี่นิตให้ไว้นะคะมีต้นไม้สิบชนิดที่ขายดีตลอดกาลนะคะในแต่ละกลุ่ม คัดมาแล้วจากประสบการณ์สิบเจ็ดปีนะคะไม้ตัวไหนที่ขายดีสอนให้นะคะสามารถถามได้ตลอด นะคะอยากเริ่มต้นเริ่มเลยนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ มีคำถามเพิ่มเติมไหมก็มาขายของด้วยเนาะ เผื่อท่านที่สนใจนะคะไม่รู้อาจจะเริ่มต้นอย่างไรก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะสาระน่ารู้เกี่ยวกับพฤกษานานาพันธุ์ไม้มงคลนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ